สวัสดีค่ะ ในคลิปวันนี้นะคะนำจะมาพูดถึงโยคะและจักระค่ะ โยคะและจักระของเราเนี่ยเราจะมีท่าโยคะที่เอามาพัฒนาจักระของเรานะคะ ได้ยังไงบ้างเนาะมีท่าอะไรบ้างก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะคะไอ้เจ้าจักระทั้ง7ของเราเราจะมี7จักระเนาะในร่างกายนะคะจักระทั้ง7ของเราเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงแล้วเขาจะอยู่ในแนวกระดูกสันหลังทั้งแผงเลยเห็นไหมคะตรงปลายก้นกบนึกถึงกระดูกสันหลังเนาะตรงปลายก้นกบเนี่ยก็จะเป็นจักระที่7นะคะจักระมูลบันดะนำเรียก1ดีกว่า1นำจะได้ไล่ขึ้นมาไปข้างบนแล้วจักระที่1มูลบันดะเป็นจักระที่ ใช้ในการดำรงชีวิต ลำลึกถึงความปลอดภัยอะไรต่างๆของร่างกายเนาะจักระที่2จะอยู่ตรงบริเวณท้องน้อยถ้านับจากสะดือลงมาเนี่ยเขาจะอยู่ตรงท้องน้อยลงมาจากสะดือประมาณ2นิ้วนะคะ2 1นิ้ว2นิ้วนะคะประมาณนี้ จักระที่3จะอยู่นับจากสะดือขึ้นมานะคะจะอยู่ประมาณตรงช่วงตรงซี่โครงตรงลิ้นปี่นะคะตรงนี้จะเป็นจักระที่3ของเราก็จะยึดถือแนวกระดูกสันหลังเหมือนกันจักระที่4จักระสำคัญอยู่ตรงหัวใจค่ะ Heart จักระนะคะอยู่ตรงหัวใจจักระที่5อยู่ในส่วนคอหรือที่เราจะเรียกเขาว่าเจ้าต่อมไทรอยด์ก็ยึดถือจากแกนกระดูกสันหลังเป็นแกนกลางของเราเหมือนกันนะคะ จักระที่5แล้วเนาะจักระที่6คือตาที่3อยู่ตรงหน้าผากตรงนี้ค่ะ จักระที่7ก็อยู่ตรงศีรษะอยู่ตรงกระหม่อมของเรานะคะหรือเจ้าคราวจักระคราวนี้จักระทั้ง7เนี่ยจะเทียบแล้วคือแกนกระดูกสันหลังขึ้นไปถึงกะโหลกเราจะมีท่าโยคะอะไรบ้างที่ นำชอบทำท่าหนึ่งแล้วเนี่ยได้แทบจะทุกส่วนของร่างกายดังนั้นโยคะส่วนใหญ่ของนำจะเป็นโยคะในท่ายืนและเวลาเราจะได้ทั้ง7จักระ วันนี้นะคะเรามีท่าเด็ดๆมานำเสนอค่ะคือท่าตรีโกณและทวิสของตรีโกณนะคะหรือถ้าในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่าอุทิตะตรีโกณาสนะทวิสก็คือปริวิตะตรีโกณาสนะนะคะมันจะเป็นท่าตรีโกณและทวิสเราลองมาทับกันเลยค่ะเวลาเราทำให้เราดูว่าร่างกายเราไปได้แค่ไหนเหมือนเดิมเราจะมี option นะคะบอกสำหรับ คนที่ตัวตึงมากไปได้ไปไม่ได้ทุกคนตั้งแต่ basic ถึง advance ไปเลยว่าท่านี้เวลาเต็มๆฉันจะทำได้เบอร์ไหนเนาะเริ่มจากการยืนนะคะขากว้างคือยากโยคะไม่มีถูกมีผิดกว้างคือยากแคบคือง่ายให้คิดเลยคราวนี้เราจะลงที่ฝั่งนี้ก่อนนำยืดมือขึ้นมาจะลงที่ฝั่งนี้คราวนี้เวลาจะลงที่ฝั่งนี้ตัวเท้าเราก็ต้องหันไปทางฝั่งที่จะลงเห็นเจ้าตัวนิ้วเท้าเรานะคะหันไปทางฝั่งที่จะลง ยืดหายใจเข้าลึกๆตรีโกณค่ะเราจะไม่ลงแบบคว่ำตัวอย่างนี้ยังไงก็ถึงถูกไหมคะลงไปจับนิ้วโป้งเท้าเราจะลงแบบเปิดเจ้าสะโพกฝั่งนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนำจะค่อยๆยืดแล้วเปิดนำได้แค่ไหนแค่นั้นสังเกตร่างกาย นำจะถูกหลังนำอาจจะถูกบิดมาตั้งแต่ ปลายของก้นกบเห็นไหมคะจักระที่หนึ่งไล่มาเลยบิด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 หลังมาเรื่อยเลยแล้วพอตรงส่วนหัวแทนที่นำจะหัวตกแบบนี้นำยืดคอเกร็งคอขึ้นมาเพื่อนำมองมือด้านบนส่วนล่างนำก็ยืดแขนลงไปนะคะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นค่ะมาทำไปพร้อมๆกันเราจะได้รู้ว่าตัวเราตึงแค่ไหนสำหรับคนที่ตึงก็อาจจะเป็นท่าที่นำทำให้ดูคือฉันก็ลงได้เท่านี้คราวนี้จะลง ฝั่งนี้บ้างเหมือนเดิมเห็นไหมคะหันเท้าไป ยืดแขน นำไม่ต้องการให้ก้มตัวนะคะพอก้ม ใครๆก็ก้มได้ถูกไหมเราจะเปิดสะโพกค่ะเพราะนำต้องการให้ยืดสีข้างยืดทางฝั่งนี้นะคะเราต้องการยืดเพื่อให้หลังของเราทั้งเส้นเลยค่ะมันจะกระทบไปถึง7จักระที่เขาอยู่บนร่างกายของเราจริงเขาอยู่ตรงกระดูกสันหลังของเรานะคะ3เห็นไหมคะ2 1หายใจเข้าช้าๆยกตัวขึ้นมาคราวนี้ twist ค่ะ twist เหมือนกับท่าเมื่อกี้เพียงแต่ว่าเราจะเป็นการบิดตัวไปนะคะเดี๋ยวนำจะทำให้ดูเวลา twist เนี่ยสำหรับคนที่ตัวตึงนำจะลงทางฝั่งนี้ก่อนสำหรับคนที่ตัวตึงนำจะให้งอเข่านิดนึง แล้ววางมือไปด้านใน ด้านในคือวางข้างๆกับเจ้านิ้วโป้งเท้าข้างที่เราจะลงนะคะ วางมือลงไปด้านใน แล้วค่อยๆเปิดเพื่อยืดมือขึ้นด้านบน สังเกตร่างกายนะคะ1คือพยายามยืดแขนตัวเองให้ตรง2คือเมื่อยืดแขนแล้วฉันอยากจะบิด ตัวลำตัวฉันอยากจะบิดหลังนำทำฝั่งตรงข้ามให้ดูพอฝั่งตรงข้ามนำก็ต้องใช้ขาฝั่งตรงข้ามเราจะได้หันมา คนสำหรับคนที่ตัวตึงนะคะ งอเข่า วางมือฝั่งนิ้วโป้ง นะคะแล้วทวิสบิดตัวเปิดเห็นไหมคะ คราวนี้สิ่งที่เราจะยืดคือฝั่งนี้ค่ะสีข้างด้านนี้เราจะยืดสีข้างด้านล่างมันเหมือนถูกหดอยู่แต่ความรู้สึกเรากล้ามเนื้อเราจะรู้สึกว่าเราอยากจะยืดเขาสำหรับคนที่ตัวตึงงอขาก่อนนะคะงอขาแล้วยืด อันนี้สำหรับเบสิกสำหรับคนที่ตัวตึงตึงมากๆหนึ่งเลยคือ ฉันต้องการจะยืดแขนตรงๆให้ได้ก่อน อยากจะยืดแขนตรงๆเลยมากๆเลยนะคะ สำหรับ advance คนที่ได้แล้วขายืดตึงๆสะโพกฝั่งที่ขาไปด้านหน้าเนี่ย ส่งกลับด้านหลังยืดท่านี้เราต้องการยืดกระดูกสันหลังทั้งแผงมันมีผลกับจักระทั้ง7ของเราเลยนะคะเพราะจักระก็อยู่ตื้อๆๆตามแนวกระดูกสันหลังของเรานี่เองนะคะ สำหรับคนที่ตัวไม่ตึง advance ไปได้ไปต่อค่ะ มือเนี่ย ขายืด มือวางฝั่งนิ้วก้อย twist ออกมาวางด้านนอกขายืดสะโพกส่งไปด้านหลัง มือด้านบนยืดขึ้นเปิดค่ะ แล้วยืดตัวยืดสบายๆสะโพก ส่งไปด้านหลังส่งไปให้ยาวๆลำตัวด้านข้างของเราตรงนี้จะยาวมากๆเลยนะคะค่อยๆยืดไป แล้วหายใจเข้า ค่อยๆยกตัวขึ้นค่ะ ค่อยๆไป มันจะมีหลาย step ของร่างกายเรานะคะค่อยๆทำท่านี้นะคะเป็น หนึ่งท่าที่นำชอบให้ ทุกๆคนทำเวลาฝึกโยคะแทบจะเป็นท่า default เลยท่าตรีโกณเจ้าสามเหลี่ยมเป็น default เลยคืออะไร เราจะได้ยืนทำ เราจะได้ก้มตัวลงไป ก้มเอียงแอนบิดครบเลยค่ะในหนึ่งท่าในหนึ่งท่าก้มเอียงแอนบิดแล้วแถมเรายังได้ยืนทำและได้ทำกับกระดูกสันหลังของเราด้วยเห็นไหมคะสังเกตท่านะคะยืดบิดทุกอย่างแถมอีเจ้าท่า twist เนี่ยก็ยัง twist ตัวไปอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่ได้จากโยคะการพัฒนา7จักระเนี่ยถ้าเรา อยู่ในสายพลังงานเราจะเห็นว่าเฮ้ยต้องทำสมาธิต้องนั่งทำสมาธิต้องเปล่งเสียงโอมนั่นคือเรื่องที่ถูกต้องนะคะแต่เราก็มีวิธีอื่นๆที่เราจะพัฒนาเจ้าจักระของเราได้ในวิธีอื่นๆด้วยเราเอาการออกกำลังกายในแนวศาสตร์แห่งโยคะที่ใช้การหายใจช่วยมาอยู่ในท่าแล้วบิดตัวคือเราจะได้ทั้งโยคะเนี่ยจะได้ทั้งสมาธิได้ทั้งร่างกายที่วันนี้นำจะพูดถึง7จักระเนี่ยค่ะได้ทั้งร่างกายในส่วนนี้ด้วยได้ทั้งสมาธิด้วย แถมท่านี้นะคะดีมากๆเลยครบเซตก้มเอียงแอนบิดยืนท่ายืนนี่เป็นท่าสำคัญเพราะนำชอบให้ผู้ฝึกนำยืนนำบอกแล้วว่าเราจะได้กล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงเราจะได้แรงขาเราจะมีกำลังขานะคะเราจะมีข้อต่อสะโพกที่ยืดหยุ่นเพราะในท่าต่างๆของโยคะมันจะบิดตัวสะโพกเนี่ยต้องเป็นตัวที่รองรับความพับความบิดความเอียงทุกสิ่งอย่างรองรับน้ำหนักของตัวด้วยเนาะ วันนี้นะคะ ลองเอาไปฝึกกันดูค่ะทำไปด้วยคุยไปด้วยทำไปด้วยคุยไปด้วย แล้วก็มาฝึกโยคะกันนะคะสำหรับคนที่ตัวตึงก็ไปตาม option ที่นำบอกสำหรับคนที่ตัวไม่ตึงก็ไปตาม option advance ที่นำทำให้ดูไปเลยนะคะ แล้วเรามาพบกันในคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะนำจะพยายามเวลานำได้ความรู้ในส่วนไหนมานำจะเอามาลงเอามาลงเอามาลงไว้นะคะ เราจะได้แบ่งปันความรู้กระจายความรู้แบบนี้ออกไปให้ทุกๆคนเนี่ยได้รู้ว่าเรามีวิธีอื่นๆด้วยนะ ที่เราจะพัฒนาจักระของเรานะคะ แล้วพบกันในคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะบ๊ายบาย